สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่จุฬาติวเตอร์ค่ะ ตอนนี้กำลังมีแผนศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขา MBA ค่ะ ชอบเรียนกับติวเตอร์มากกว่าค่ะ เพราะว่าติวเตอร์สอนสนุกมากกว่าอ่านเองค่ะ อาจารย์จ้าโอก็จะน่ารักแล้วก็ใจดีมากเลยค่ะ สอนเป็นกันเองแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามอาจารย์ได้ทันทีเลยค่ะ ค่ะก็ชอบบรรยากาศในห้องเรียนนะคะ เพราะว่าเป็นกลุ่มเล็กแล้วก็เวลามีข้อสงสัยอะไรเราก็สามารถถามอาจารย์ได้ทันทีเลยค่ะ ใช้ในการสอบได้จริงมากเลยค่ะ เพราะว่ารอบแรกก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยค่ะ ก็คือเราไปสอบวัดความรู้มาก่อนเบื้องต้นว่าเราอยู่ระดับไหน แล้วเราอยากอัพคะแนนมากขึ้นนะคะ เราก็เลยมาเรียนที่ติวเตอร์ค่ะ ก็จะทำให้เราได้คะแนนดีขึ้นค่ะ